สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุญถนอมคงอุ่นนะคะ ผอ.รพ.สต.นาว่าอำเภอภูเวียงค่ะ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ที่สถานีอนามัยบ้านภูทะเม่น ตำบลดูนศาสตร์ อำเภอกระนวน จากนั้นก็ย้ายไปที่สถานีอนามัยบ้านศรีภูธร ตำบลบ้านฝาง อำเภอกระนวน แล้วก็ย้ายไปอีกที่ สถานีอนามัยบ้านโนนสัง ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวนค่ะ จากนั้นก็ย้ายมาปฏิบัติราชการที่สถานีอนามัยบ้านโพตาก อำเภอหนองเรือ และ ย้ายต่อไปอีกที่สถาสถานีอนามัยตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือค่ะ จากนั้นก็ย้ายไปที่สถานีอนามัย บ้านว่าหรือที่เปลี่ยนชื่อเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านว่า อำเภอหนองเรือนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาว่าอำเภออำเภอภูเวียงค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ มาทำหน้าที่ผอ.รพ.สต.ที่นี่ได้ แปด ปีแล้วค่ะ รวมรับราชการทั้งหมดได้ สามสิบเก้า ปีค่ะ คติประจำใจความสำเร็จคือผลของการทำงานหนักที่ผ่านมา และ บทเรียนที่เกิดจากความผิดพลาดในอดีตค่ะ ขอฝากข้อคิดในการทำงาน คือให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็บริการ ประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ ความประทับใจที่มีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น คือ ผู้บริหารทุกท่านและก็คณะบุคลากร เข้าไป พบปะท่านก็ให้คำปรึกษาแนะนำที่ดี แล้วก็สนับสนุนการทำงาน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ